ครับ วันนี้เราขอเกม Minecraft
ทางไหนครับเนี่ย
ในม็อดมาไม่รู้มีปืนนะมีปืน
ทางนี้
เอาผมหลง
มีทั้งปืนมีทั้งรถเลย
มันมืดๆพอถูกละ
มีฮอด้วยมาวันนี้เราจะมาขี่ฮอกัน
ลาวามันหายไป
โอ้โอ้ผมกลับมาที่เดิม เอ้า เฮ้ย
ครับ ลุงพีไม่นะลุงพี
อ๋ออยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ
คนไทยจะบินไปแล้ว ต้องเติมน้ำมันก่อนไม่ได้ น้ำมันเป็นสิ่งที่มีค่า จะหาค่ากับมันได้ที่ไหน น้ำมันปะ อ้าวมันเต็ม เสียงดังนะเสียงดัง เสียงดังเบาเบาเบา เบาเบาเบา โอเคละโอเค ข้างหน้ามีแมงมุมนะเห็นไหม แมงมุมแมงมุม ไปเลย การบินไทย ไปบินไปสู่ สมรภูมิ บินขึ้นแล้วก็เหวลง เท่เลยนั่นน่ะ ตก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  เฟล วันนี้ก็จะมาขี่รถกันนะครับ รถ ขึ้น ขับรถขับรถ ไปดิ อ๋อนี่เสียงมันเบาโอ้จ้า อ๋อเฟล เราจะไปขี่ในน้ำแข็งกันครับไป เดินลุยเข้าไปในปาร์ตี้ชนนมสักสองสามที ดูหุ่นเธอแล้วก็เซ็กซี่ไอ้ไหนนะ ไปไปไปอย่าไปเสียงคำร้อง อย่ามาติ้งต้องกับผมเลย ไปไปไป ฮัลโหลบัวลอย เฮ้ยฮัลโหลบัวลอยเฮ้ย ฮัลโหลไปไปทางแล้ว ไปไปไปยาวไป โจ้โจ้เฮ้ยมันไม่เกี่ยว เงียบมาก มันก็ต้องขอเพิ่มเสียงหน่อย ได้ยินเสียงยังครับท่านผู้ชมเฮ้ยนี่มันหลุมของผมนี่หว่า ใส่ของเล่นหนูว้าจะ โอ้นี่แหละครับมันบั๊กครับ มันไม่มีทางเรียบๆให้มันขึ้นเนี่ย อ้าวมีมอสรถแต่ไม่มีมอสที่นี่ตายแล้ว ไปไปไป ยาวไป บ้านของฉันดูนั่นไงอันนี้ผมก็เสกนะครับแต่บ้านวันนี้ผมไม่ได้เสกครับ พี่โยมิ เสียงซอมบี้จากไหน เดี๋ยวเรียกพยาบาลมาเลยเนี่ยชนต้นไม้ทีเนี่ย ดิบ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  ดิบด้วยสวยงาม อันนี้ก็เป็นบ้านหลังแรกของผมครับไอหลังที่เป็น ไออะไรวะ เอ้ยเจ้า เปียก จับ จะพาชมบ้านครับ อันนี้ก็มีมอสที่นี่ เนี่ยโอ้บ้านหลังแรกผมเป็นไง น่ารักที่เป่งเลย นี่เปิดประตูโชว์ด้วยนี่นี่นี่เป็นไง นี่ครับต้นไม้ต้นแรกของผม ผมก็ไม่เคยตัดอีกเลย ปลูกมาเรื่อยๆจนมันได้ขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยจะมาได้ขนาดเนี้ย แล้วเวลากลางคืนผมก็เสกไอ้นี่มาเล่นนะดู ไปยาวไปผมจะให้ดูตรงนี้คืออะไร มันคือเอ้ยอ๋อ ป้อมปราการครับนี่เลย เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับเอากระสุน อันนี้ นี่ ยิงอะไรเล่นดี นี่ก็เล่นแบบนี้ มันไม่คือต้องเล่นอย่างนี้ โอ้ยิงไปไหนวะ ยิงขึ้นฟ้าสอยฮอเลย ยิงยิงยิง เนี่ยตอนกลางคืนผมก็ยิงซอมบี้เล่นเนี่ย สนุก ไอตัวข้างล่างเป็นบอมนะเนี่ย ตัวนั้นอะ แล้วก็ต้องเอาทิ้งครับไม่ได้ กินให้ท่านผู้ชมเห็นไม่ได้ครับแต่ก็ กินแล้วนี่หว่า อันนี้ก็เป็นกล่องคลังอาวุธครับดู โอ้มาเลด แต่ละอาวุธ ท่านผู้ชมบอกว่าโอ้โหนี่มึงไม่เกรียนนะเนี่ยโคตรเกรียนเลยครับใช่ครับ นี่เสก ยิงพระจันทร์ โอ้โห ยิง มันจะเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูแล้วมันแรงขนาดไหน เอาตรงนู้นแล้วกัน เฮ้ย ไม่กล้าเสี่ยงแถวนี้อ๋ออันนี้ก็เป็นธงครับบ้านผมครับ พาข้าไปแว้นดีอ๋อเอาคันอื่นดีไหม อ๋อ คันอื่นนะคันอื่นเอาคันอื่น อ๋อเครื่องบินก็มีอย่าขี่เลย ท่านผู้ชมยังงง ไอ้เสกอะไรมา แล้วก็น้ำมันอีก8กดตัว R ครับแล้วก็นี่ครับ เอาน้ำมันลงไปก่อนถังหนึ่งครับ ให้มันเต็มก่อน แล้วก็ดึงถังอันนี้ออก นี่ครับดู มันไม่หมดอ่ะ เอาดึงออกครับทิ้งไปครับ อ้าว แล้วเอานี้มาครับนี่